สวัสดีครับพบกับช่องเล็กๆกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ subscribe นะครับเราต้องการค้นหาช่องนี้พิมพ์คำว่าช่องเล็กๆเจอแน่นอนครับในครั้งที่แล้วนะครับผมได้รีวิวคันนี้ไปนะครับก็มีคนสงสัยกันเยอะเลยครับว่าจะซื้อคันไหนดีระหว่างสองคันนี้นะครับอันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านทั่วไปนะครับอันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าแบบพับได้นะครับวันนี้ก็เลยจะมาบอกความแตกต่างนะครับระหว่างสองคันนี้ว่ามีส่วนไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับและควรเลือกซื้อคันไหนนะครับอันดับแรกเลยนะครับรูปร่างหน้าตาจะเห็นได้ว่าจักรยานไฟฟ้าพับได้คันนี้นะครับหน้าตาเหมือนจักรยานเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่ามีระบบมอเตอร์แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับส่วนคันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับแบบมีตะกร้านะครับบางคนก็เรียกว่าสกูตเตอร์บางคนบอกว่าไม่ใช่สกูตเตอร์มันคือจักรยานเพราะว่ามีที่ปั่นอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับการขนของนะครับแน่นอนครับคันนี้มีตะกร้านะครับขนของได้เยอะคันนี้จริงๆแล้วก็มีตะกร้านะครับแต่ว่าผมใส่ไปไม่ได้นะครับมันใส่ยังไงก็ใส่ไม่เข้านะครับแล้วก็ตอนใส่ตะกร้าก็ขาดเลยนะครับผมก็เลยไม่ใส่เลยแล้วก็ดูท่าทางการขนของถ้าเราเอาของหนักๆใส่เข้าไปผมก็คิดว่ามันเป็นผ้านะครับแล้วก็มีหูยึดมันไม่ค่อยทนครับไม่เหมือนกับตะกร้าเหล็กแบบนี้นะครับใส่ของหนักๆได้สบายเลยนะครับไปจ่ายตลาดนี่ไม่ต้องห่วงครับและคันนี้นะครับก็ยังสามารถวางของไว้ที่ตรงที่พักเท้าได้ด้วยนะครับอย่างเช่นของหนักๆหรือเป็นกล่องนะครับสามารถวางได้แต่ว่าคันนี้วางอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับนอกจากห้อยไว้ตามแฮนด์นะครับซึ่งก็ดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับส่วนข้อต่อมานะครับสิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของการพกพาครับคันนี้นะครับสามารถพับได้นะครับสามารถติดรถไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆได้ซึ่งคันนี้จะพกไปเที่ยวด้วยก็ลำบากหน่อยนะครับอาจจะต้องมีรถกระบะนะครับต้องขึ้นท้ายกระบะนะครับถึงจะเอาไปได้แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องคำนึงถึงเลยนะครับเรื่องของชนิดแบตนะครับอันนี้เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ สี่สิบแปดโวลต์ สิบสอง แอมป์แต่อันนี้เป็นแบตตะกั่ว สี่สิบแปดโวลต์ สิบสอง แอมป์เท่ากันนะครับแต่มันมีความแตกต่างอยู่ว่าแบตลิเธียมนะครับอายุการใช้งานนานกว่านะครับอยู่ได้ สามถึงห้า ปีโดยประมาณแล้วแต่การใช้งานนะครับถ้าใช้งานหนักก็อาจจะน้อยกว่านั้นนะครับและก็แบตเตอรี่ลิเธียมมีราคาสูงกว่าน้ำหนักเบากว่าด้วยนะครับและก็ขนาดเล็กกว่านะครับส่วนแบตตะกั่วราคาถูกกว่าน้ำหนักมากกว่าขนาดใหญ่กว่าส่วนระยะทางวิ่งได้พอๆกันนะครับประมาณ สามสิบกว่าโลนะครับแต่ว่าคันนี้จะวิ่งได้ไกลกว่านะครับเพราะว่าสามารถปั่นช่วยได้ด้วยนะครับส่วนคันนี้จะปั่นช่วยก็อาจจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะหนักครับคันนี้นี่ปั่นเหมือนจักรยานเลยนะครับและเรื่องของขนาดล้อครับคันนี้ล้อ สิบสี่ นิ้วนะครับรวมยางอันนี้ก็ล้อ สิบสี่ นิ้วเหมือนกันนะครับขนาดมอเตอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์เท่ากันเลยนะครับถ้าถามว่าคันไหนแรงกว่าคันนี้รอบต้นแรงกว่านะครับรอบปลายสูสีกันครับคันนี้อาจจะได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง นะครับคันนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบ ครับแล้วแต่น้ำหนักคนขี่นะครับแต่ว่าแรงบิดคันนี้ดีกว่าเป็นเพราะว่าน้ำหนักเบาแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับจ่ายกระแสไฟได้แรงกว่าก็เลยทำให้ขึ้นสะพานขึ้นทางชันได้ดีกว่านะครับส่วนเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับคันนี้ไม่ให้อะไรมาเลยนะครับกระจกข้างก็ไม่มีไฟเลี้ยวก็ไม่มีไฟบอกหน้าจอวัดความเร็วก็ไม่มีนะครับเรียกว่าไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะครับให้แต่หน้าจอบอกขีดระดับแบตเตอรี่นะครับแต่ว่ามีที่จับมือถือมาให้มีที่จับขวดน้ำมาให้นะครับแค่นั้นนะครับส่วนคันนี้มีมาให้ครบเลยนะครับกระจกข้างไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับหน้าจอบอกโวลต์ได้ด้วยแล้วก็บอกความเร็วได้ด้วยนะครับนี่คือข้อแตกต่างกันนะครับถ้าให้มองเรื่องความคุ้มค่านะครับดูเหมือนคันนี้จะคุ้มค่ากว่านะครับและระบบการขโมยนะครับคันนี้ไม่มีมาให้คันนี้มีมาให้ครบเลยนะครับด้วยน้ำหนักตัวที่เบา เล็กพูดตรงๆเลยว่าหายง่ายครับโดนขโมยง่ายส่วนคันนี้โดนขโมยยากกว่านะครับถ้าจะยกขึ้นรถนะครับก็ทำได้ลำบากหน่อยไม่เหมือนคันนี้นะครับถ้าล็อกไม่ดีหรือว่าไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะครับรถมาจอดยกขึ้นไปสบายเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังมากๆเลยนะครับไม่งั้นเราจะต้องล็อกล้อด้วยนะครับหรือติดกันขโมยเพิ่มเอานะครับส่วนข้อแตกต่างอีกเรื่องนึงก็คือระบบเบรกนะครับอันนี้ให้มาดรัมเบรกนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับส่วนคันนี้ได้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าคันไหนเบรกดีกว่ากันนะครับเท่าที่ผมลองขี่ก็สูสีกันนะครับดิสเบรกขนาดเล็กไปหน่อยนะครับไม่ได้ทำให้เบรกดีกว่าคันนี้นะครับเผลอๆคันนี้จะเบรกดีกว่าด้วยนะครับถึงรถจะมีน้ำหนักมากกว่าแต่ว่าดรัมเบรกมีขนาดใหญ่นะครับก็ทำให้เบรกค่อนข้างดีครับแต่ถ้าเรื่องความสวยงามนะครับดิสเบรกสวยงามกว่าแน่นอนครับเรื่องต่อมาเกี่ยวกับการขับขี่เพื่อออกกำลังกายนะครับแน่นอนครับคันนี้กินขาดเลยครับสามารถปั่นออกกำลังกายได้นะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ไหวครับเพราะด้วยน้ำหนักตัวรถน้ำหนักแบตเตอรี่ด้วยนะครับทำให้การปั่นค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรนะครับปั่นสักโลสองโลก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับส่วนคันนี้ปั่นเหมือนจักรยานทั่วไปเลยครับผมว่าห้าโลสิบโลสบายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างที่ควรคำนึงถึงนะครับเผื่อใครชอบออกกำลังกายบ่อยๆนะครับไม่ได้ชอบขนของบ่อยๆนะครับก็ควรจะมองคันนี้จะเหมาะสมกว่านะครับเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องการคืนพลังงานครับคันนี้สามารถ regen ไฟเข้าแบตเตอรี่ได้นะครับก็คือในขณะที่เราถอนคันเร่งนะครับหรือเบรกก็จะมีไฟย้อนกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับก็คือชาร์จกลับไปที่แบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับกล่องนะครับส่วนจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านที่มีตะกร้าแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีระบบนี้มาให้นะครับก็เลยทำให้จักรยานพับคันนี้วิ่งได้ไกลกว่าด้วยนะครับโดยเฉพาะถ้าเราปั่นช่วยด้วยนะครับโดยที่เราไม่ได้บิดคันเร่งนะครับมีการเรียกไฟคืนมาแบตเตอรี่ทำให้ระยะทางอาจจะได้สักสามสิบโลห้าสิบโลหกสิบโลขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราคืนพลังงานไปให้แบตไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เลยค่อนข้างจะขี่ไกลกว่าแน่นอนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับในการตัดสินใจเลือกซื้อระหว่างสองคันนี้นะครับซึ่งผมมองว่าแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับแค่เลือกให้ตรงกับการใช้งานของเรานะครับแค่นั้นก็พอครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ